สังกะสีเป็นเกลือแร่ชนิดหนึ่งที่พบในไข่ แต่สังกะสีมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร เราลองไปฟังกันค่ะ สังกะสีจัดเป็นเกลือแร่ที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต หากขาดสังกะสีอย่างรุนแรง จะทำให้เด็กไม่โต เบื่ออาหาร ต่อมไรท่อของระบบสืบพันธุ์ทำงานน้อย ต่อมลูกหมากโต มะเร็งต่อมลูกหมาก มีปัญหาทางอารมณ์ เช่น ซึมเศร้า ทำให้แผลหายช้า ผิวหนังมีปัญหา และเสี่ยงต่อการติดเชื้อ อาการขาดสังกะสีจะพบได้ในคนที่กินอาหารไม่ถูกส่วน เช่น กินแต่บะหมี่สำเร็จรูป ผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่กินอาหารไม่ได้ ต้องให้น้ำเกลือตลอดเวลา แพทย์ผู้รักษาจึงมีการเติมสังกะสีลงในอาหารที่ป้อนทางสายยางให้แก่ผู้ป่วย เราจะพบวิตามินอ ีได้ในอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ตับ อาหารทะเล เมล็ดฟักทอง และไข่ ดังนั้นหากเรากินอาหารให้ถูกส่วนครบทั้ง 5 หมู่ รวมทั้งกินไข่ทุกวัน อย่างน้อยวันละ 1 ฟอง จะทำให้ร่างกายได้รับสังกะสีเพียงพอ ที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงแล้วล่ะค่ะ